จัมโบ้ จัมโบ้ หลังจากที่ป้อนอาหารให้น้องเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาถ่ายคลิปเล่นๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะ ก็ นี่นะครับ สวยขึ้นนะครับพี่น้องสวยขึ้น ก็ ขนเริ่มจะคลุมเต็มหมดแล้วตอนนี้นะ เหลือแต่ ขนคอแล้วนะครับ นี่ขนคอยังไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวอีก1 อาทิตย์นะครับ เต็มนะ สวยแล้วตอนนี้สวยแล้ว เชื่องมากนะครับพี่น้อง
ซิมบาเราลองดูซิมบา
มา จัมโบ้จัมโบ้ อันนี้เป็น สายคล้องนะครับ สายคล้องขานกนะครับ ผมใส่ไว้ก่อนเลยนะครับ ให้น้องได้ชินนะครับนะ
สนใจสูตรครับ
แต่ ถ้าเป็นบางตัวนะครับ ถ้าสายคล้องนี่เราใส่ ตอนโตนะครับ น้องจะรำคาญมากเลยนะครับ ผมก็เลยซื้อมา ตอนที่เป็นลูกป้อนมาแล้วก็ผมใส่คล้องเขาเลยนะครับนะ
พูดเยอะถ้า
ก็ จะให้น้องเขาได้ชินตั้งแต่เด็กเลยนะครับนะ นี่เขาใส่ได้นะครับเขาไม่มีพฤติกรรมที่แบบรำคาญสายคล้องนะครับเนาะก็เขา
ใช้ ได้เติมเครดิตสูงไหมครับ
ตอนนี้เขาอิ่มแล้วนะครับ อิ่มแล้วให้จับเล่นได้นะครับนะ แต่นกบางตัวห่วงตัวนะครับ นกบางตัวเขาห่วงตัวนะครับ ยังไม่จับเลยแต่ของผมการันตีได้เลยว่าตอนนี้ความเชื่องนะครับ อยู่ที่ 90% นะครับนะ ความเชื่องนะ เชื่องสุดๆนะ มันอยู่ที่คนเลี้ยงด้วยนะครับนะ อยู่ที่คนเลี้ยงนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ่ายคลิปเล่นๆ อัปเดต แล้วก็มาโชว์ ให้กับเพื่อนๆ FC ได้เห็นกันนะครับนะเผื่อเพื่อนๆติดตามคลิปของผมทุกคลิปนะครับ แล้วก็ มาดูวิธีการเลี้ยง แล้วก็ดูวิธีการ เล่นกับน้องทำยังไงให้เชื่องนะครับ ก็ จะได้มาศึกษากับคลิปของผมได้นะครับเนาะ ก็ อันนี้ มีอะไรข้อสงสัยอะไรยังไงสอบถามใต้คลิปนะครับก็วันนี้สวัสดีครับ